สวย
มี
โอ้ยแปดสิบแปดสิบแปด
บนบน
สิบ
One enemy remaining.
อ้อยเชี่ย
แปดสิบตัวสุดท้ายแปดสิบแปด สิบอยู่แปด
Spike down.
อะไร เอ้าซ้ายมาเอ้า
แม่งมาได้ไงวะไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยไม่โดน
Refreshing. No charges.
ฮิว เออฮิวไปแล้ว
Spike down A.
Cat!
อยู่ทางซ้ายหมดเลย
เลือดกูเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่ <laughs> หนึ่งอยู่ซ้ายหมดเลยเพื่อน
แต่ตัวเองไปขายข่าวก็ได้นะพุ่งไปอ่ะหาตำแหน่ง รอรอสโมกผมมันวาร์ปโอเคไม่
ขายข้าวเหรอ
ไปแล้วเหรอ
หาข้าวเห
ว่า
รอเอาไปขายขับหรือ กระโดด
One enemy remaining.
<laughs>
เออไม่เห็นก็สวยดิ
สวย
That was their best.
ตีนี่ว่า
All right.
ไอ้เชี่ยนี่แม่ง
หวัดเดียวไปอ่ะ
หัวเราะได้น่าเกลียดมากเลย
Figuring them out.
ก็หนูไม่เล็งอีก
เรียบร้อย
Overthinking is just as bad as underthinking.
ฝั่งเลย มันกูเล็งฝั่งเดียวไปสองคน โดนฟรีนะ
โอเคเข้าบี
ก็ผิดแล้วเปิด
Spike down mid.
ได้คือแบบ
โดนแล้ว
ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อน
อืม
My ult is
สวย
สวย
refreshing.
ระเบิดตก
อืม
Spike down mid.
เฮ้ยไอ้เฮียมาได้ไงอ่ะเฮ้ยข้างหลังมึงพเน็ก
อ้อยเชี่ย
อติเลย
Like I never left.
นี่เลยนี่เลย
มันมันนี่มันตะไน
อ้อยเชี่ยหลังกู
อ้าว
ไอ้เหี้ยหลังอีก
มีหลังอีกหลังอีกไอ้เฮียมัน
เหี้ยแม่งอินเซปชั่น
Bye. My ult's ready.
เรียบร้อยล่วง
ฝึกอยู่ป่ะ
ฝึกเฮียตอนนี้ตัดต่อยแม่ง
เรียบร้อย
No peeking.
เรายังเห็นเคียวองบักอยู่เลยเปิดเลือดแปดเก้าเก้า
What the fuck
วัดต่อ
มึงเห็นอยู่คนเดียวนะกูไม่เห็น
เออก็บอกแล้วมันบัก
อู้
เออ ทาง
ไม่ได้
ขวามา
Last player standing.
เข้าหลังเข้า
ไม่เป็นไรดีแล้ว ความหวังอยู่ที่มอนเนี่ย
เอาบนหัวมึงอะเพื่อน ลงมาแล้ว
One enemy remaining.
ไม่ไม่เห็นมันไม่เห็น
Clutch.
เอ้ยโดนด้วย
อันนี้วิธีการวางแบบไม่ให้ฝั่งนู้นยิงหรือเปล่า
โทษที
พอดีเป๊ะเลยเห็น
สุดยอดเลยอะ
เห็นมือพอดีเลย
จริงอย่างเงี้ยแขนกับขา
ไม่วางได้ perfect มากเลยเฮีย
โอ้อะ
วางได้ดีมาก
สรุปมันดีหรือไม่ดีวะ
ดี
คือคือมัน
ดีดิวะ
สอง
โอ้โหดักอีกแล้ว
เฮ้ยเอาว่าดู
เออ
สวย
ร้อย
อยู่ตรง sniper
ไม่รู้ตอนนี้ ตัวเดียวจบได้
ไอ้ยังไงอยู่กับ snipe จริงด้วย
สวย
สวย
Attackers win.
ว้า